ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เที่ยงวันนี้นะครับก็ FC ยังหลั่งไหลมานะครับ ไม่ขาดสายนะครับ ทุกระยะระยะนะครับ ตั้งแต่เช้ามาถึงเวลานี้นะครับ ก็เที่ยงกว่านะครับ ก็ยังมายังไม่ขาดสายเลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เพื่อมาบนนะครับ องค์ปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ นี่นะครับ ตามที่เราเห็นนะครับ ด้านหน้า เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ ซูม นี่ซูมภาพใหญ่ๆ นะครับ เดี๋ยวก็จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับการนะครับถ่ายคลิปนะครับ ก็จะนะครับตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ อาจจะบังๆ หน่อยนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ ก็มาจากหลากหลายนะครับ ต่างจังหวัดส่วนมากก็จะเป็นทางวันหยุดนี้ก็จะมีนะครับ ใกล้ๆ นะครับ ก็จะมีอำเภอนะครับ ในตัวจังหวัดสกลนครนะครับ จังหวัดสกลนครนะครับ ก็จะมีแถวพังโคน วาริชภูมินะครับ วาริชภูมิ นะครับ ตอนนี้ก็ไหว้นะครับ ขอพรนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้
เพราะว่าพี่เน่งบอกว่าให้อยู่ฟรีแล้ว อยู่ฟรี อยู่ฟรี
นะครับ ตอนนี้เราก็กำลังถ่ายคลิปนะครับ ส่วนมากก็จะมานะครับ ไหว้นะครับ ไหว้ปู่นะครับ ไหว้ปู่ หลังจากนั้นก็จะนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปนะครับ ถ่ายรูปกับลุงนะครับ
วันนี้นะครับก็มี FC เยี่ยม
ร้อน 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 วันนี้ก็อากาศร้อนอบอ้าวนะครับ ไม่เหมือนตอนกลางคืนนะครับ กลางวันนี้ไม่เหมือนตอนกลางคืน ตอนกลางคืนนี่ดวงจันทร์เวลาขึ้นนี่ไม่ร้อนนะครับ กลางวันนี้พระอาทิตย์ขึ้นนี่เอาความร้อนขึ้นมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็นะครับ FC เราก็นะครับ เดินทางมาไหว้ปู่นะครับ มาไหว้ก็จะไปทางโน้นนะครับ มันร้อนไปพักอยู่ทางศาลาธิดายูโรนะครับ ธิดายูโรก็ โอ้ ธิดาเศรษฐีนะครับ ก็นำศาลามาจำนวนสี่หลังนะครับ นะครับ เพื่อมันอำนวยความสะดวกในด้านการพักนะให้แก่ทุกๆ ท่านนะครับ
ออกไปก่อน ส่งของก่อน ฉันเขามาก็ขายดูได้ซินน่ะ 400 เสื้อน่ะ กางเกง 270 ผ้าคอโต้ 250 ก็ขายออก ไม่ได้ส่ง
โอ้ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามช่องหมวดฟื้นเด้อด้วยนะครับ ก่อนจะ ลงคลิปนะครับ ก็จะขอฝากผลิตภัณฑ์นะครับ สินค้าของ ทีพีสกิน ไม่ว่าจะเป็นทีพีคอฟฟี่ ทีพีโกโก้ ซีบัคทอนพัดเบต้า โคแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า ทีพีสกินเซรั่มนะครับ แล้วก็ เสื้อปาริจิตนาคราชคอกลม คอปกแขนยาวสีขาว คอปกแขนสั้นนะครับ แล้วก็ ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บนะครับ แล้วก็สมุนไพรวังไพร นะครับ สมุนไพรวังไพร แล้วก็ นะครับ ก็ สำหรับช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ก็ ลงไว้เพียงเท่านี้นะครับ